สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แมวจะพามาตะลุยแดนซันต้านะครับซันตาคลอสนะครับ Santa Gift Rush นะครับผมของขวัญ ด่วนพิเศษซานต้านี่เป็นไงล่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ทู ทู Win นะครับผม บริการดีๆนะครับ ที่นี่นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ รับชมรับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับพี่แมวไม่เคยแนะนำให้เล่นตามเลยนะครับผม ให้ดูเพื่อความบันเทิงสะใจเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ห้าพัน แล้วกันนะตีซะว่า ห้าพัน แล้วกัน อีกสิบกว่าบาท ห้าพัน นะครับ เปิด auto สิบทีไปก่อนครับ bet สามสิบ auto สิบทีมาล้างกระดานหน่อย ล้างกระดานกันหน่อยนะครับ สองทีสุดท้ายยังไง มา หมุนเองบ้างนะครับหมุนเองบ้าง เปิดเทอร์โบหมุนเองมา มา ลุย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  ลุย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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหเงียบ เฮ้ยเงียบจริง ซันต้าไหนบอกให้ของขวัญทำไมเงียบอย่างนี้ โอ้โหเงียบเกิน เงียบเกิน ได้ทีละหย่อม ได้ทีละหย่อมหมา โอ้โหเงียบเกินนะครับเงียบเกิน เฮ้ยเหลืออยู่สี่พันสองแล้วอะ เหลืออยู่สี่พันสองแล้วอะ เพิ่มเบ็ดหน่อยนะครับ เพิ่มบาเกนแห่งความตื่นเต้นหน่อยนะครับอ้าวรถไฟมาแล้วจ้ะ รถไฟมาแล้วจ้ะยังไงโอ้ไม่ได้ มาดิ ร้อยยี่นะเบ็ดร้อยยี่นะหัวร้อนดูรู้สามพันหกเอง อ้าวดอกนี้รางวัลก้อนโตหนึ่งพันไปดิ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับมา มีกำลังใจปั่นต่อหน่อย เฮ้ย จะเงียบทุกดอกเลยเหรอ เอาละซานต้า มาแล้ว free spin มาควงนิ้วมาเลยนะครับ ยังพิ้ว ดูท่าควงลุงแกเด็ยังพิ้วอ่ะ โอ้โห มาเลยครับ อีกแปดทีมา สองพันเก้าแล้วนะ เอ้ย ยังไง ดอกนี้สวย โอ้โห โอ้โห สามพันสอง สุดยอด ยังไงดอกนี้เท่าไหร่ แปดร้อยหกสิบ เฮ้ย รวมเป็นเจ็ดพันแล้วอะ เข้า free spin ทีรวม โอ้โห ได้เจ็ดพันเลยเหรอ ปังเกิน ดอกนี้ พันสี่ โอ้โห ดอกนี้อีก อือหือ เหลืออีกหนึ่งทีนะครับ เหลืออีกหนึ่งทีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย พันเก้า เหลืออีกหนึ่งทีสุดท้ายไปครับ ขอปังๆหน่อย โอ้โห ไม่ออก หมื่นสี่ร้อย เอส เค โอ้โห ปังไม่ไหวแล้วนะครับ กำไรมานะ บวกสวยๆ จัดไปนะเพื่อนๆ อื้อหือ สวยงามจริงสะใจ โอเค วันนี้จบสวยจริงๆนะครับ หนึ่งหมื่น ประมาณ เก้าพัน เออ ประมาณ เก้าพัน นะครับ เอ้ย ไม่ถึงดิ ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ โอเค แยกย้ายกันเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ